ครับ Caoimhin Kelleher นะครับผู้รักษาประตูมือสองของเรานะครับ ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับสโมสรเบรนท์ฟอร์ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ Caoimhin Kelleher นะครับก็ได้โพสต์อำลาแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับมีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ ก็ผมมาถึงสโมสรแห่งนี้เมื่อตอนที่ผมอายุได้ สิบหก ปีนะครับและ สิบ ปีต่อมาผมไม่เคยฝันถึงการเดินทางที่จะก้าวเดินต่อไป การมีโอกาสได้ลงเล่นให้สโมสรแห่งนี้ เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยมองข้าม และเป็นความทรงจำที่ผมมีทั้งหมด ผมจะเก็บไว้ตลอดไป ตั้งแต่การประเดิมสนามนัดแรกจนถึงการคว้าถ้วยรางวัล ผมรักมันทั้งหมด ขอบคุณทุกคนในสโมสรตั้งแต่เจ้าหน้าที่ไปจนถึงโค้ชของผม รวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมทั้งในอดีตและทีมปัจจุบัน พวกคุณทุกคนช่วยหล่อหลอมให้ผมเป็นทุกอย่างในวันนี้ ขอบคุณแฟนบอลสำหรับการสนับสนุนสำหรับการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยม ผมรู้สึกถึงความรักเสมอมา และมันมีความหมายอย่างยิ่งสำหรับผมนะครับ และผมจะมีพื้นที่พิเศษในหัวใจสำหรับสโมสรและเมืองแห่งนี้เสมอ ขอบคุณทุกคนและขอให้โชคดีกับอนาคต คุณจะไม่มีวันยืนอย่างเดียวดายนะครับ นี่กันนะครับก็เป็นโพสต์สุดท้ายนะครับของ Caoimhin Kelleher นะครับในฐานะนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับ ตอนนี้นะครับเขานะครับก็ได้เป็นผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ Caoimhin Kelleher นะครับเป็นนักเตะเป็นผู้รักษาประตูที่เก่งมากนะครับ จะมายึดมือสองของลิเวอร์พูลตลอดไปก็ไม่ได้นะครับ ก็ขอให้โชคดีกับอนาคตต่อไปกันนะครับสำหรับเคเลเฮอร์นะครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดอย่างไรนะครับกับ Caoimhin Kelleher นะครับคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ขอบคุณครับ